สวัสดีครับผมมาพบกับผม Ford ณพัฒน์ Channel นะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวครับในรถรุ่น XL Plus Sport นะครับด้านหลังผมเดี๋ยวมาดูการตกแต่งนะครับว่าเป็นแบบไหนไปเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนด้านหน้าตัวรถ XL Plus Sport นะครับคันนี้นะครับผมได้แปลงโฉมนะครับแปลงหน้าเป็น F150 Spider เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการตกแต่งนะครับภาพโดยรวมเป็นแบบไหน XL Plus Sport นะครับเป็นรถกระบะยกสูงของ Ford นะครับเป็นที่ยอดนิยมมากนะตอนนี้นะครับผมราคาตัวรถของ XL Plus Sport นะครับราคาอยู่ที่ 692,000 นะครับ สีมีให้เลือก4สีนะครับสีขาวนะครับสีดำสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีแดงนะครับผมตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผมเรามาดู detail ต่างๆนะครับหน้ารถเลยนะครับเป็นอย่างแรกเลยกล้องเข้ามาเลยครับผม มาในส่วนครอบฝากระโปรงนะครับเป็นทรงฟิตนะครับผมสังเกตนะครับว่ามิติของตัวสกู๊ปครอบฝากระโปรงนะจะใหญ่พอๆกับตัวฝากระโปรงเลยนะครับทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับดูค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับในส่วนของตัวสกู๊ปฝากระโปรงนะฮะเป็นสี two-tone นะครับสีขาวตัดกับสีดำด้านนะครับพร้อมด้วยโลโก้สัญลักษณ์ม้ามัสแตงนะครับเป็นสีแดงนะครับผมทำให้ดูมีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ มาในส่วนของโคมไฟเลยนะครับโคมไฟเดิมของตัว XL Plus Sport นะครับเป็นโคมไฟแบบ Multi Reflector นะครับเราได้ทำการอัปเดตนะครับเป็นโคมไฟแบบ Mustang นะครับ ในส่วนประกอบของตัวในโคมไฟนะครับมีอะไรบ้างนะครับจะเป็นไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นลูกแก้วสีแดงนะครับหรือ Red Eye นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมหรือทรงกลมนะครับ ตัวนี้นะครับเลือกเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับจะเป็น ทรงไฟโปรเจคเตอร์แบบเดียวคล้ายๆกับตัว Wildtrak เลยนะครับแล้วในส่วนไฟนะครับตัว Daytime นะครับหรือไฟวิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับก็จะเป็นไฟ Daytime เวลากลางวันด้วยแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วย ในเวลาเดียวกันนะครับผมส่วนไฟ ที่เป็นครีบนะครับ3ครีบหรือไฟ3 step นะครับตัวนี้ก็เป็นรูปแบบเดียวกับไฟ Mustang นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟก็จะมีครอบตัวไฟหน้าให้ด้วยนะครับพร้อมสัญลักษณ์ Ranger นะครับ ลงมาต่อเลยครับในส่วนของไฟตัว C นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชุดกันชนหน้านะครับของตัว F150 Spider เลยนะครับผมด้านล่างเลยไฟตัดหมอกนะครับ XL Plus Sport นะครับเดิมทีจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แต่ตอนนี้เราได้ทำการอัปเกรดนะครับใส่เข้าไปนะครับทำให้มีความสปอร์ตนะครับแล้วก็เข้ากับตัวรถในชุดตัวหน้า F150 Spider ด้วยเช่นกันนะครับผมในส่วนของกระจังหน้า F150 Spider นะครับมีส่วนประกอบคือตัวไฟนะครับที่เพิ่มมานะครับเป็นไฟจิ๋วนะครับ3จุดนะครับเป็นไฟ LED นะครับอันนี้เลือกเป็นไฟสีขาวให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวอักษร FORD Ford นะครับก็ทำเป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับผมกระจังหน้านะครับ เป็นแบบใหญ่แบบรังผึ้งนะครับทำให้รับลมนะครับได้ดีนะครับผม มาในส่วนของตัวด้านล่างเลยครับเป็นส่วนของตัวบัมเปอร์ด้านล่างนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับที่ทำเป็นสี two-tone ให้มีความ ตัดกับตัวรถนะครับเพื่อมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับในส่วนด้านข้างตัวรถนะครับที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นตัว คิ้วล้อนะครับตัวนี้คิ้วล้อเป็นแบบคิ้วล้อแบบ6นิ้วนะครับแบบไม่มีหมุดนะครับ คิ้วล้อเนี่ยมาพร้อมกับชุดตัวกันชนหน้า F150 Spider เลยนะครับ มาพร้อมด้วยแม็กกับยางนะครับแม็ก ตัวนี้เป็นลายดอกไม้นะครับเป็นลายยอดฮิตอยู่แล้วนะครับเป็นแม็ก16นะครับ พร้อมด้วยกับยาง Monster นะครับยาง Monster AT3 นะครับสเปคยาง 265 70 R16 นะครับ ตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับกึ่งนะครับวิ่งทั้งทางฝุ่นแล้วก็ทางเรียบได้ด้วยนะครับผม มาในส่วนของด้านบนหลังคาเลยนะครับ บนหลังคาเลยจะเป็นในส่วนของตัวราวหลังคานะครับตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าเพิ่มความสวยงามนะครับตัวนี้ก็จะมี2สีให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินกับสีดำด้านนะครับเลือกได้นะครับส่วนตัว กันสาดประตูนะครับก็ติดตั้ง พร้อมกับช่องแคปให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ในส่วนของตัวฟิล์มก็ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับก็ติดตั้งเพิ่มเช่นเดียวกันนะครับเพื่อกันรอยนะครับมาในส่วนของสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เป็นลายยอดฮิตของ Ranger อยู่แล้วนะครับเป็นลายสัตว์โคลนนะครับพร้อมด้วยตัวภาษาอังกฤษนะครับเป็น Wildtrak นะครับสีแดงนะครับแต่รถคันนี้นะครับเป็น XL Plus Sport นะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับหรือ 4x2 นั่นเองนะครับ ตัวบันไดข้างนะครับจะเป็นบันไดข้างเดิมจากโรงงานนะครับที่มีความแข็งแรงคงทนอยู่แล้วนะครับในส่วนของบันไดข้างก็จะยาวจากด้านหน้ามาถึงด้าน แคป ช่องแคปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของตัวฝาครอบถังน้ำมันนะครับก็ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันครับกันรอยสวยงามด้วยแล้วก็ roll bar นะครับ roll bar เหล็กเป็นของ Outlander นะครับเป็นแบบขายาวนะครับที่เขาเรียกกันนะครับตัวนี้เป็นขายาวนะตัวฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ ไว้รองรับการติดตั้งตัวตะแกรงนะครับที่ลูกค้าอาจจะใส่ในอนาคตนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถนะครับจะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะครับตัวนี้ ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยแล้วก็กันกระแทกกันรอยได้ด้วยนะครับมาในส่วนของตัว กระบะท้ายรถนะครับก็จะเป็นตัว เบ้ารองมือจับหรือท้ายดาบนะครับ ก็ติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับผมตัวกันชนท้ายนะครับที่ถอดออกนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเป็นตัวชนท้าย Outlander นะครับตัวนี้นะครับพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้านะครับสีแดง พร้อมกับไฟส่องสว่างนะครับที่สว่างมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เห็นยามค่ำคืนนะครับผม อย่าลืมนะครับ ตัว Ford ของเรานะครับบรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับโดยไม่ต้องเสริมแหนบนะครับแล้วก็ลุยน้ำได้ 80 เซนนะครับผม ครับผมเรามาอยู่ในส่วนของภายในตัวรถนะครับหรือห้องโดยสารนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับที่เป็นตัวคอนโซลรถนะครับก็จะมีตัวจอนะครับตัวนี้ XL Plus Sport นะครับมีจอมาให้อยู่แล้วนะครับเป็นจอทัชสกรีนแบบ 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยนะครับพวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับควบคุมพลังงานพวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายมือกับขวามือนะครับตัวนี้ซ้ายมือสั่งงานหน้าจอนะครับขวามือสั่งงานหน้าจอเรือนไมล์เช่นเดียวกันนะครับผม XL Plus Sport นะครับตัวนี้ให้กุญแจ 2 ดอกนะครับรีโมท1ดอกนะครับแล้วก็ธรรมดา 1 ดอกนะครับผม ในส่วนของตัวเบาะนะครับของตัว XL Plus Sport นะครับเดิมคือเบาะผ้าเลยนะครับผมไม่ได้อมฝุ่นกันน้ำได้ด้วยนะครับเวลาน้ำหกนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้าเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมีการติดตั้งกล้องนะครับบันทึกหน้ารถให้ลูกค้าด้วยนะครับผมเป็นกล้องแบบทัชสกรีนนะครับผมจากการรีวิวนะครับในรถรุ่น XL Plus Sport นะครับที่แต่งแปลงหน้าเป็น F150 Spider นะครับหวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่ในทางช่อง YouTube ของ Ford ณภัทร Channel นะครับ จะชอบในการรีวิวของผมนะครับยังไงผมฝากช่องทางการติดต่อนะครับไว้ 2 ช่องทางนะครับช่องทางแรกนะครับเป็นทางเพจนะครับ Ford ป้ายแดงโปรแรง by NK นะครับช่องทางที่2นะครับเป็น Ford ณภัทร Channel นะครับแล้วเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0625369554 นะครับวันนี้นะครับผม Ford ณภัทรนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ ไปเล่นบอร์ดต่อแล้วไม่รอแล้วนะ ไป